สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะ เพราะว่าวันก่อนที่เราเคยพูดค้างไว้
ค่ะ
ว่าจะเสนอตอนที่เป็นแต่ละราศีราศี
ว่าปีนี้จะเป็นยังไงบ้าง
ถูกต้อง แล้วทุกคนก็มีไลน์เข้ามาหาส่วนตัวด้วยออกตอนไหนบอกด้วยตอนนี้แหละตอนนี้แหละ
จริงเหรอ เมื่อไหร่จะออก
ตอนนี้แหละ
คือจริงเราตั้งใจว่าจะทำตั้งแต่ก่อนตรุษจีนเนอะเราโอ้โหตรุษจีนก็ยุ่งมากสารพัด
ค่ะ ติดงานไง
ใช่แล้วมันเบียดเบียดกันด้วยว่าไอ้ครูเอ้ยอะไรเอ้ยนะคะหลายอย่างตอนนี้ก็
ค่ะ ถูกต้องไปทริปอะไรก็ว่าไป
ซาละนะก็มาได้แล้วทีนี้ก็คือว่าในแต่ละปีที่เราจะเนี่ยต้องพูดว่าเจาะลึกแล้วกันในแต่ละราศีนะคะส่วนใหญ่แล้วเวลาเขาพูดกันเนี่ย
อ่ะ อ่ะ อืม
เขาก็จะพูดกันในภาพรวมทั้งหมดว่าราศีนี้ราศีนี้เป็นยังไงใช่ไหมอันนี้อาจจะมีคนพูดเยอะแล้ว
อืม ค่ะ
เอาอย่างนี้แล้วกันเอาเป็นว่าเราข้ามช็อตไปเลย
อืม ข้ามไป
เขาข้ามช็อตไปเลยว่าเวลาเป็นแต่ละราศีแล้วเนี่ย เราอย่าลืมว่า ถ้าเราพูดถึงไท่ส่วยทั้งหมด
อืม
มีทั้งหมด60ไท่ส่วยถูกไหมคะ60ไท่ส่วยมาจากไหนนะก็คือใน12ราศีก็จะมี5ธาตุ
ค่ะ อืม ค่ะ
12 5 60พอดี
อ่ะอันนี้ไม่งงนะ
ไม่งงนะ
อ่า
เช่นปีนี้นะคะที่เขาชอบพูดกันมังกรทองมังกรทองเด็กเกิดปีมังกรทองอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยบางทีนะเมืองไทยอุ้ยมังกรทอง
อ่า ใช่ค่ะ
ถัดมาเอ้ากระต่ายทองอะไรอย่างเงี้ยหรือว่างูทองเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่ทองทุกปีนึกออกปะ
อ่า ค่ะมันสลับกันเป็นธาตุ
ถูกใช่เช่น
ซึ่ง อ่ะสมมุติถ้าย้อนกลับไปเมื่อปีกระต่าย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นปีกระต่ายเมื่อ12ปีที่แล้วมันอาจจะเป็น กระต่ายไม้
ถ
พอมันูเวียนมา
ก ค่ะ
ปีนี้
มันเป็นอีกราศีหนึ่งแล้วแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยปีงูปีนี้เนี่ย
ถูก อ่า
คือปีงูธาตุไม้
ปีงูธาตุไม้นะปีนี้
นะ ปีงูธาตุไม้
อืม
ท่องไว้เลยปีงูธาตุไม้นะคะ
เมื่อปีที่แล้วมังกรอะไร
มังกรน้ำหรือเปล่านะ
จำได้ไหม น้ำ
ลงท้ายด้วยเลขอะไรลงท้ายคศคริสตศักราชลงท้ายด้วย4 2024 ใช่0
สี่ ใช่
1 0มันจะเป็น01แล้วก็23 แล้วก็ 45ก็คือไล่ไปตามนั้น
อ่า ค่ะ คือเราคือบางคนอ่ะเขาเข้าใจว่า12รอบนี้คือทอง12รอบต่อไปไม้
อ๋อไม่
12รอบต่อไป
หมายถึงว่าชุดนี้ทั้งชุดเป็นทองก็ทองหมดงี้ใช่ไหมคะอ๋อไม่
ไฟ เออ ต้องไม่ใช่นะ ต้องปรับความเข้าใจใหม่ก่อน
เหมือน
อ่า
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ
มันก็จะกระโดดกันค่อมกันค่อมกันสลับกันธาตุ
ถูกต้อง ก็จะ วนไปเรื่อยๆนี่แหละคือ
เออจนครบ 60อ่ะ
ไม่ ได้มีธาตุเหมือนกันต่อกันมาไม่ค่อยมี
ไม่ใช่ว่าชุด 12ปี12 ปี12ปีไม่ใช่
นะคะ ก็จะ ถูกต้องอ่ะใดๆก็ตามปีนี้คือปีที่เป็นงูธาตุไม้
อ่ะ
ทีนี้เวลาพูดถึงราศีเราเริ่มต้นด้วยราศีเสือเลยแล้วกัน เอ้าจะทำใดๆเนี่ยก็ดูตัวเองก่อนนะคะเพราะฉะนั้น
เหมือนป๋าสอนในห้อง
ถูกต้องเริ่มด้วย
หนู
ถูกต้องจ้ะ
มีคนในห้องลูกศิษย์ถามว่าแล้วทำไมถึงหนู
อ่ะ
อ๋อจำได้แต่ของตัวเอง
ก็ป๋าเป็นหนู โอเค
เราเริ่มกันที่
เริ่มที่ราศีปีเสือทีนี้ปีเสือก็อย่างที่บอกปีเสือก็มีทั้ง5ธาตุนะคะ
สีปีเสือ ค่ะ
ในปีเสือเริ่มปีเสือแรกเลยเอาที่อายุมากสุดเลยนะคะคือปีเสือที่อายุ
โอ้
75คือเกิดปี1950
ใช่ใช่ใช่
1950
1950 อ่ะคุณแม่ฉันนี่นะลืมไปเอ้ยคุณแม่ใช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 ่อ่าอ่าอ่าถูก
50 โอเค เสืออายุ 75 นะคะ ถ้าเป็นหนุ่มสาวก็จะอายุ15นะ
ค่ะ
ทีนี้ก็คือว่าเวลาเขาดูดวงจีนอะ
อืม
ต่ำกว่า15เนี่ยเขาไม่ค่อยแตะต้อง
จะยังเป็นเด็กอยู่
เขาไม่ค่อยแตะต้อง
จะยังไม่รับดวง
ถูกเพราะเขาถือว่าอยู่ในการปกป้องคุ้มครองของ
ของผู้ที่เป็นเจ้าบ้านโอเคโอ้
ดวงแม่ ดวงแม่ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ under ดวงแม่ค่ะ
ค่ะ
แม่เนี่ยดวงแม่จะปกป้องคุ้มครองอยู่เพราะฉะนั้นก็คือยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะส่วนใหญ่ก็จะมีแต่เรื่องการเรียนสุขภาพอะไรแบบนี้
ค่ะ อืม อือฮึ
ทีนี้ก็คือว่าเราพูดถึงเสือของเสือธาตุไม้ก่อนนะคะคนที่เกิดปีเสือธาตุไม้ก็คือคนที่เกิดในปี
ค่ะ
1950 กับปี
อืม
2010 2010 นะคะปี 1950 ก็จะอายุ
ค่ะ อืม
75 นะปี
ค่ะ
2010 ก็จะอายุ 15 ปีนะ ทีนี้เรียกว่าเป็นเสือที่ ลงจากภูเขา
อืม
เป็นเสือที่ลงจากภูเขา
ค่ะ
ก็ดูแล้วเนี่ย จริงๆแล้วถ้าเป็นผู้สูงอายุในวัย 75 เนี่ยก็คือชีวิตราบรื่น
อืม
ชีวิตไปชิลๆสบายๆแต่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น
อืม เสือนอนกินและอะไรอย่างนี้
ก็คือเสือชิวๆไม่ต้องหากินน่ะลงจะลงมาในหมู่บ้าน
<laughs>
อ่ะเป็นเสือที่มุ่งหน้า หาความสุขแล้ว
อ่าเข้าชุมชนนะเข้ามาหาลูกหาหลานอ่าจ้ะจ้ะจ้ะ
ประมาณนั้น สิ่งที่ตั้งใจจะทำเนี่ยจะมีคนสนับสนุนช่วยเหลือ
อ่า
ยิ่งถ้าเป็นด้านธุรกิจการค้า
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นด้านธุรกิจการค้านะคะคำแนะนำคือส่งต่อให้ลูกหลานเถอะดีกว่า
เออพักเถอะใช่ไหม
แล้วเรา ถูก
อืม
แล้วเราเนี่ยก็ไปมีความสุขกับเรื่องที่เราทำแล้วเรา ผ่อนคลายสบายใจไม่คิดเยอะนะคะหรือว่าสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราเคยคิดเคยหวังไว้ว่าอยากจะทำแล้วเราไม่ได้ทำเพราะว่าติดเรื่องลูกเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยปีนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นปีที่ดีมากสมมุติว่าเอางี้
อ่า อ่า
บางทีคุณคิดว่าเฮ้ย75จะอะไรอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ถ้าคุณอยากไปเที่ยวที่ไหนลูกก็อาจจะพาไปหรือว่าลูกอาจจะบอกว่าเอ้ยเอาเงินไปเที่ยวสิอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมหรือว่าใครสักคนหนึ่งที่เหมือนกับมีพี่คนหนึ่ง
อืม อ่า ค่ะ
ไม่เคยไปเมืองนอกเลยแต่ปีนี้เป็นปีที่เขามีโชคแล้วเขาก็ได้ไป
โอ้โอ้ ได้ไป อ๋อ
ด้วยกันกับอาจารย์อะไรแบบนี้ด้วยกันกับทริปอาจารย์ประมาณนี้นะคะ
โอเคโอเค ค่ะค่ะ อืม
ก็เป็นไปได้ว่าคุณจะได้รับการสนับสนุนในสิ่งที่คุณอยากทำ
อืม
แต่เป็นสิ่งที่ทำให้คุณไม่เครียดนะ
อืม
อย่างไรก็ตามปีเสือธาตุไม้ก็ยังมีดาวร้ายที่จะต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยเช่นกันนะคะ
อืม
และเป็นสุขภาพที่ปัญหาสุขภาพที่เกิดจากการลื่นล้มด้วยนะ
อ่า
ระวังอย่างยิ่ง ระวังมากๆเลยนะ
ค่ะค่ะค่ะการเดินการเหิน
ลื่นล้มอุบัติเหตุถึงขั้นเลือดตกยางออกเนี่ยเพราะฉะนั้นจะเคลื่อนไหวจะไปไหนก็ระมัดระวังนิดนึงอะไรคะ
โอ้
<laughs> อย่าขำแม่คุณยังไง
ของคุณอ่ะเคยลื่นล้มไหม
ไม่อันนี้เนี่ยของฉันน่ะปีที่แล้ว
อ๋อไม่เหมือนกันใช่ป่ะ อ่า
อ่ะเป็นปีที่เขาบอกว่าฉันน่ะจะกระดูกหักเฮ้อ
อ๋อมันเป็นแนวนั้นไม่ใช่ลื่นล้ม
เพราะว่า ไม่ใช่มัน
อ๋อคนละอย่างกัน
เป็นเรื่องกระดูกหัก
โอเค
มันเป็นเรื่องกระดูกหักเพราะว่าฉันเป็นเสืออีหยังวะนั่นแหละแล้วมันขัดกันกับธาตุของปีที่แล้วของมังกรปีที่แล้ว โดนเลย
อืม
นะ
ค่ะ
อ่ะก็คือว่าระวังนิดนึงนะคะ
อ่า
ในครอบครัวอาจจะเกิดเรื่องเศร้าขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่า ให้ถ้ามีโอกาสให้ไปไหว้ไท่สุยของปีนี้นะคะก็คือขอให้ช่วยคุ้มครองแล้วก็อวยพรให้กับครอบครัวให้กับคนในครอบครัว
อืม ค่ะ ก็หมายถึงปีนี้ปี 2568 คนที่เกิดปีเสือในช่วงปีหนึ่ง
ถูก ช่วง คือในปี 1950 กับปี 2010 เนี่ย
อ่า ไปที่ไทยสวยปีงู
ก็ให้ไปขอพรไท่สวยค่ะที่ไหนก็ได้นะ
งูไม้อ่ะอืมโอเค
งูม้าเนี่ยก็บอกคือไปเหมือนไปทำความเคารพผู้ใหญ่อะ
อ่า
บอกว่าคือมาฝากตัวนะคะ
เอ็นดูให้เอ็นดูหน่อย
ขอ ให้ท่านช่วยคุ้มครองนะแล้วก็ช่วยอวยพรให้กับครอบครัวเพราะเรื่องเนี่ยมันไม่ได้เกิดแค่กับบางทีไม่ได้เกิดกับตัวเองนะอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าคนในวัยนี้นะ
อ่า อืม ค่ะ
ลื่นล้มหรือว่าเลือดตกยางออกแล้วเนี่ยก็เดือดร้อนกันทั้งหมดแหละ
ท่านจะได้ไม่ประทานโทษอะ
ใช
ประทานโทษและเคราะห์ร้ายให้คุณ
่ใช่ใช่ ถูกเพราะว่าก็ยังดีว่าเสือธาตุไม้เนี่ยยังถือว่าธาตุไม่ขัดกันกับปีงูธาตุไม้ไงก็เลยเรื่องก็เลยยังแค่ระวังเรื่องอุบัติเหตุอย่างเดียวพอนะ
อืม อ่าค่ะ โอเค
ทีนี้ในกรณีที่เป็นคนหนุ่มสาวนะวัย
จ้ะ
15การเรียนการสอบจะให้ผลดีและก้าวหน้า
เออ อ่ะ
มีโอกาสเปลี่ยนโรงเรียนหรือว่าอาจจะถึงขั้นเรียนต่อต่างประเทศนะคะไปได้เลยก็วัย15นี่ก็เป็นวัยเปลี่ยนผ่านระหว่างม.ต้นไปม.ปลายเหมือนกันนะถ้าจำไม่ผิด
ค่ะ ว้าวอืม ใช่ค่ะกำลังขึ้นมปลาย
ใช่ค่ะ
อืม
ใครอยากจะไปเรียนต่อก็ลองสอบดูใครอยากจะได้โรงเรียนดีๆนะคะ
ค่ะ
ทุ่มเทนิดนึงนะทุ่มเทนิดนึงรับรองว่าจะได้ผลดีตามที่ต้องการนั่นแหละ
อืมอืม
แต่ถ้ายังไงอยากจะให้ผลดีจริงๆนะคะ
จ้า
แนะนำว่าอย่าลืมทำเคล็ดเหมือนช่างนะ
เออบนโต๊ะที่เรียนเนี่ยที่ตัวเองอ่านหนังสือ
ค่ะ ถูกต้องใช่
อืม
อยากจะรู้เรื่องเคล็ดเหมือนช่างก็ไปตามหา YouTube ดูเอานะค่ะแต่อย่างไรก็ตามก็ยังคงต้องระวังอุบัติเหตุระมัดระวัง
<laughs>
ที่จะถูกเพื่อนชักชวนนะให้ออกนอกลู่นอกทางไปทำกิจกรรมที่แบบว่าทำให้เสเพลไปนะเที่ยวดึกฉลองเรียนอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังนิดนึง
อ่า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 
จะเกิดเหตุใหญ่ได้เหมือนกันคือสามารถจะกลายเป็นปัญหาที่ทำให้เสียอนาคตได้เลย
อืม คือเสือปีเด็กเนี่ย
ค่ะ
อายุ15เนี่ย
จ้ะ
ทำตัวเหมือนดาวสี่เลย พอไปเจอบัณฑิตบัณฑิตก็พาไปหาผลเอาเรียนสอบได้อะไรได้แต่ถ้าเจอคนพาล
คือ ถูก
พาเสียคนเลยนะ
ใช่ คืออย่างนี้คุณอย่าลืมว่าในทิศตะวันออกเฉียงเหนือปีนี้ดาวจรปีของฮวงจุ้ยมันคือดาวห้า
อ่าโอ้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 
คือดาวห้าผี มันก้ำกึ่ง
ค่ะ
ในขณะเดียวกันมันก็มีดาวแปดของตัวมันเองโหลสูว่าคุมอยู่ด้วย
อยู่อยู่แล้วอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงมันสูงพอสมควร
ค่ะ
ที่ดาวห้าจะทำให้เกิดผลเสีย
อืม
เพราะฉะนั้นใครที่มีลูกหลานในวัย15นะคะย่าง16เนี่ย ให้ดูดีๆว่าในเดือน4ของจีนนะในเดือน 4ของจีนก็จะนับตั้งแต่
อืม
วันที่4พฤษภาถ้าจำไม่ผิดเพราะว่า
ใช่
เราเริ่มนับตรุษจีนเป็นเดือน1ถูกไหมคะอ่ะ
ใช่ค่ะอืมอืม
เดือน4ของจีนเดือน5ของจีนเดือน9ของจีนและเดือน11ของจีน
อืม
ซึ่งเท่าที่ดูแล้วนะมันจะเป็นช่วงเวลาปิดเทอม
เหมาะแก่การที่จะไปนู่นนี่นี่นั่นเลือกเอาจะไปติวหรือว่าเลือกที่จะไป
ฉลองจบอะไรอย่างเงี้ยไปเที่ยวแคมปิ้งอะไรแบบนี้คือบอกไว้ก่อนนะพ่อแม่เนี่ย
อืม
ให้แบบ ดูให้ดีก่อนในรายละเอียดอะ ว่าเสี่ยงไหมอะไรไหมเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นไปได้ก็ปีนี้ให้ลูก อยู่บ้านไปก่อนลูกใจเย็นๆ
ไปติวไปติว <laughs> โอเค
ไปติวก่อนไปติวก่อนสอบให้ได้ก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปไหนกับเพื่อนกลุ่มใหญ่เอางี้แล้วกันถ้าเป็นไปได้ก็ไปไหว้ให้สวยด้วยนะเพื่อให้ผ่อนหนักให้เป็นเบาไปรายงานตัวนิดนึง
อ่า ค่ะ อืม จ้ะ อืม
หรือ บูชาสร้อยข้อมือที่ปกป้องคุ้มครองก็ได้นะจ๊ะ ในห้องเครสมีอยู่
ในห้องเคสมีค่ะห้องเคสห้องเคสห้องเคสค่ะ
สอบถามได้นะคะเป็นคือเพิ่งได้มาจากวัดเจ้าแม่กวนอิม
อืม อ๋อ
วัดหลงซานไงคุณเคยไปกระ
จ้ะซื่อหลงซานโอ้ใหญ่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 
ซื้อหลงซาน จำได้
อลังการงานสร้าง
ซื้อหลงซานที่คุณไปขอด้ายแดงแล้วคุณ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ประสบความสำเร็จใช่ไหมนั่นแหละ
อ่าตัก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 อะไรนะขี้เถ้ามาด้วย
เป็น ถูกต้องเป็นสร้อยข้อมือที่ปลุกเสกแล้วแล้วก็คือสีสันเหมาะกับวัยรุ่นมากนะคะแล้วก็จะมีมนตราเล็กๆมีไหมมีมนตราเล็กๆให้ดูด้วยว่าอันนี้คือปกป้องคุ้มครองนะคะมนตราการปกป้องคุ้มครอง
ใช่ใช่ใช่ อืม อืมอืมอืม อืม อ่า อ่า ค่ะ
สีสวยไหมล่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะน่ารักมากเหมาะกับวัยรุ่นมากนะคะให้ลูกหลานได้นะจ๊ะเป็นของขวัญในวันจบการเรียนการสอบเนี่ยใส่ติดตัวไปนะรอดปลอดภัยทุกประการแน่นอน
น่ารักน่ารักมากโอเค อืม
อ้าว ต่อไปนะคะเป็นปีของเสือธาตุทอง
มาแล้ว
เสือธาตุทองอายุเท่าไหร่
ค่ะ
19เกิดปี 1962นะคะ
อืม
อายุ63ปีจริงๆเป็นวัยหลังเกษียณนะแต่สมัยนี้เนี่ยบอกเลยหลัง63หรือว่ามีคนหลายคนที่
อืม
early retire แต่สุดท้ายที่สุดนะก็มักจะมีคนถ้าใครทำฮวงจุ้ยนะมักจะมีคนง้อมาง้อขอให้ไปทำงานต่อ
ค่ะ ที่ปรึกษา
<coughs> ถูกต้อง
ยังเหมือนกับว่าอ่ะไม่ใช่งานประจำหรอก
ใช่
อ่าแต่ก็
รับจ็อบนิดนึงอะไรอย่างนี้ไม่ให้เหงานะแต่ดิฉันบอก
อืม คุณเป็นคนมีคุณภาพไง
ถูกสมัยนี้หายากด้วยคุณเอ้ย
เออ
อ่ะสรุปว่าอายุ63นะคะบอกว่าเป็นเสือเดินดงเสือท่องป่า
มา อ่าฮะ
จ้ะ บอก แต่ คือด้วยความที่เป็นธาตุทอง
อ่า
ธาตุโลหะ
ค่ะ
ไม้กับโลหะเนี่ย ปะทะกัน 100% ชงเช้งเลย
ชงเช้งเลยนะคุณ เออ
ฟาดฟันให้บรรลัยกันเลย
คุณลองนึกถึงตาม
เป็นธาตุตรงข้าม
เออ
บอกเลยว่าเป็นธาตุตรงข้ามตามปกติเนี่ยธาตุตรงข้ามเนี่ยเราจะใช้คำว่ามรณะ เอาถึงตาย
อ๋อ อืม
เพราะฉะนั้นนะคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วปีนี้ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าถึงแม้ว่าจะมีดาวมงคลเข้ามาช่วยเหลือมีอิทธิพลอยู่บ้าง แต่ดาวห้าผีหรืออู่กุ้ยเนี่ยมันจ้องจะเล่นงานอยู่
ตัวร้าย
ถูกบวกกับความ คอนฟลิกต์ความปะทะความพิฆาตกับไท่สุยร้ายแรงเต็มที่ 100% เนี่ย
อืม
ก็เลยทำให้ หลายอย่าง มันก็จะไม่ราบรื่น
เคยมีคุณงามความดีอะไรบ้างไหมคะดาวห้าเนี่ย
อะไรคะ ดาวห้าในยุคของเขา
อ่าอูรุ่งเรืองมากแข็งแกร่ง
จะเป็นดาวที่ทำให้สร้างบ้านแปลงเมืองได้จำได้ไหม
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องจำได้ที่อาจารย์บอกว่าในแต่ละยุคของประวัติศาสตร์ที่อันนั้นมาลองไปดูที่เวลาดาวห้าเข้าตรง่กลาง
ถูก ใช ค่ะมันคือการที่บ้านเมืองหนึ่งจะก่อกำเนิดหรือจะเปลี่ยนแปลงไปในทางแบบแข็งแกร่งอ่ะ
บ้านเราก็เป็นลองย้อนกลับไป
นั่นคือการเปลี่ยนผ่านเลย
ใช่
ยุคห้านั่นแหละ
ลองย้อนกลับไป3ปีที่แล้วดิ
ถูกต้อง เห็นไหมเพราะฉะนั้น
นะ จริง
คุณอย่าคิดว่าทุกอย่างนะคะเป็นหยินหยางมีดีและมีร้ายอย่าขนาดนั้นแต่ปีนี้เสือธาตุโลหะนะคะ
โอเค ค่ะ ค่ะ
อะไรอะไรก็ไม่ราบรื่นไปหมดนะคะมีแต่เรื่องมีแต่อุปสรรคเข้ามาไม่ว่าจะงานไม่ว่าจะเงินนะ
อืม
ธุรกิจเอ่ยมีปัญหาให้แก้ไม่หยุดไม่หย่อน
ค่ะ
แต่ ขอให้ มุ่งมั่นเข้าไว้
อืม
คือคนปีเสือเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีเป้าหมายค่อนข้างจะชัดเจนอยู่แล้วล่ะ
อืม
แล้วส่วนใหญ่นะไม่ค่อยจะทำอะไรงานอะไรเพื่อเงินหรอกเราไม่ค่อยจะ คือไม่ค่อยจะ greedy อะไม่ค่อยโลภเวลาเขาทำเนี่ยเขาจะทำเพราะว่าเขาชอบ แต่จะให้ทำเพื่อเงิน 100% ไม่มีทาง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่คุณวางเป้าหมายไว้แล้วอะไรที่คุณวางแผนไว้แล้วคือคุณวางแผนไว้แล้วว่ามันจะไปถึงตรงนั้นแน่นอนให้คุณมุ่งมั่นไปกับเป้าหมาย
ค่ะ
อย่าหวั่นไหวกับลมปากของคน
อืม
ไม่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเดี๋ยว แก้หน่อยสิอะไรเงี้ยไม่ต้องนะคะใจเย็นๆหรือว่าโอ๊ยทำไม่ได้หรอกเปลี่ยนใจไปทำอย่างอื่นอะไรไม่ต้อง
อ่ะ อ่า แต่ ปกติคนปีเสือเท่าที่ฉันเห็นก็ส่วนใหญ่เป็นคนมั่นคงทางด้านความคิดอยู่แล้วอืม
จ้ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นท่องไว้มุ่งมั่นและสม่ำเสมอ
อ่าอ่า
งานไม่ว่าจะงานที่ทำหรือสิ่งที่ทำเนี่ยนะคะก็จะผ่านพ้นไปได้ไม่ต้องห่วงนะคะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าก็มีโอกาสที่จะได้เรื่องใหม่ๆโอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะถ้า
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่มองเห็นโอกาสใหม่ๆให้รีบคว้าไว้เลยเพราะว่าโอกาสแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่ถ้ามันผ่านไปแล้วมันจะผ่านไปเลย
มาวืบเดียวค่ะ
มาวูบเดียวมาครั้งเดียว
อืม
ถ้าผ่านไปแล้วจะมาเสียดายก็ไม่ทันแล้วนะคะ
ค่ะ อืม
สิ่งที่ต้องใส่ใจมากๆก็คือความปลอดภัยและสุขภาพของคนในครอบครัวอ้าวไม่ใช่เรื่องของตัวเองนะจ๊ะคนรอบข้างปรากฏว่าคนรอบข้างรับไปจ้ะ
อ่า ที่จะต้องดูแล
ถูกต้องค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นความปลอดภัยและสุขภาพของคนในครอบครัวนะคะให้ระวังมากๆถ้าปีนี้ที่บ้านจัดงานมงคลได้เช่นอาจจะงานรื่นเริง
อ่า
เลี้ยง ยังไงไม่ผ่านแซยิดมาแล้วเลี้ยงก็ได้ <laughs> เลี้ยงงานวันเก
เลี้ยิงเพื่อนไงปาร์ตี้เพื่อน
ดอะไรอย่างงี้ เลี้ยงเพราะว่า
เขาเรียกอะไรนะ reunion มาที่บ้านฉันสิเธอ
ใช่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 คืองานรื่นเริงเนี่ยจะช่วยขับไล่อัปมงคลออกไปได้
อืม อ๋อ
เหมือนกับที่เขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่บ้านไหนสมมุติว่าบ้านไหนก็ตามบ้านนี้ปีนี้โชคตก
ค่ะ
แต่ว่าลูกหลานมีงานแต่ง มีงานแต่งงานในบ้านถือว่าเป็นงานมงคล
จ้า อ๋อ
ลูกบวช
อ๋อ
ถ้าของเราบวชก็ถืองานมงคลเหมือนกันหรือแม้แต่มีเด็กเกิดใหม่
งานมงคล อ่า ก็มงคล
ก็ถือว่าเป็นงานมงคลเช่นเดียวกันนะคะก็จะช่วยให้ลดทอนไล่พลังอัปมงคลออกไปนะเวลาไปไหว้ไท่สวยเนี่ยก็ขอให้ช่วยให้สมปรารถนาและชีวิตเป็นสุข
อืมค่ะ อืม อ่านี่คือเทคนิค
ไม่จำเป็นต้องขอให้ปัดเป่าอย่าขอให้ปัดเป่า
ในการขอ เออ เออ
อ่ะคือ หาเรื่องเหรออะไรอย่างเงี้ยเข้าใจเปล่าเพราะจริงๆแล้วคอนฟ lict อยู่แล้วก็
อ่า
ขอให้สมปรารถนาไปเลยนะคะแล้วก็ขอให้ชีวิตเป็นสุขสงบสุขก็พอใจแล้วประมาณนั้น
ท่านให้มันสำเร็จ สม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้สำหรับเสือธาตุทอง
ทอง
อ้าวดูซิเสือธาตุน้ำ